มันไม่ได้เขาต้องให้รวมไปอย่างนี้ เนี่ยอย่างงวดเนี้ยหวยออกง่ายต่อไปเนี่ย524อย่างเงี้ย ไปแทงสิมึงไปแทงดิ ไปแทงดิแกเป็นไหมล่ะเขาให้524แกทำยังไงให้524มันออกมาให้ได้ เลข2คือเลขอะไร เลข4คือเลขอะไร คนเล่นเป็นน่ะเขาจะอย่างนี้เลย เนี่ยเงินก็ไม่ได้ใช้เยอะตอนนี้เราก็จะใช้ทั้งหมด3.7 ล้าน เนี่ยประมาณ3.7 ล้านตอนนี้เรามันมีหนี้นอกอยู่2เคสนี่เนี่ย มันกินอยู่เนี่ย นะดอก 30,000 30,000เนี่ยมันก็เครียดอยู่เนี่ยแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำ รับเหมาซ่อมตู้คอนเทนเนอร์
ก็เนี่ยกำลังจะได้งานใหม่เร็วๆเนี้ยแต่ทุนมันไม่มีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยลูกน้องก็วุ่นวายเดี๋ยวอาจารย์เปิดให้กลับไปแกได้เลยเนี่ย1.4 ล้านเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้แก1.4 ล้านก่อน คือให้เทวดาเขาลอยมาให้1.4 ล้านเนี่ย แบบจะไม่ใช่กู้รายวันนะ มันไม่ใช่รายวันอันนี้มันยังไม่คากับอีก250,000เนี่ยที่รายวันเก็บอยู่ทุกวันทุกวันหาอะไรก็ไม่รู้หาเงินเที่ยวจัง เอาหน้าเดี๋ยวอาจารย์ทำให้อาจารย์ว่ากลับไปหมดนี่ละกันเรานั่งรถคันไหนหวยออกทุกคันนะให้เยอะแยะไปหมดเลย แต่มันเหมือนไม่ได้ชีวิตมันเป็นยังไงก็ไม่รู้เอากลับไปได้นะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าในพระอาจารย์แห้วขอวิญญาณองค์ปู่ย่านาคราชเทพเทวรักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ประจำ ภาคตะวันออกได้ดลบันดาลประทานพรในสามียาคู่นี้หมดหนี้กรรมและเปิดดวงใหม่ทรัพย์ใหม่ชีวิตใหม่กลับไปตั้งแต่วินาทีนี้ขอให้ได้เงิน1.4 ล้านแล้วก็เติมอีก800,000ให้จบให้สิ้นแล้วก็ขอให้เปิดธุรกิจใหม่แล้วก็ให้ที่ดิน3โฉนดกลับบ้าน ขออำนาจครูบาอาจารย์ทั้งหลายทรงประทานพรแล้วสำเร็จสำเร็จเอ้าไป ทีนี้ก็ชอบบ่นว่าญาติผัวไม่ช่วยไม่ช่วยเขาก็ช่วยช่วยมันก็พูดไปแล้ว ทำบุญ ไม่เป็นไรก็ค่อยทำก็ได้หรือจะทำ เอาได้ครับเอาชื่ออะไรนะ สุพงษ์รัชนีนะ วิเศษศรีสร้างพระใหญ่500 บาทนะเอาโมทนาบุญด้วย ก็คู่แท้เนี่ย มันคิดแต่ว่าเขาไม่อะไรก็ไม่รู้ เอาอันนี้เอาไอ้ลูกแดงๆให้เท่าแก่หน่อยไปเอาไปห้อยหน้าบ้านหน่อยเพราะบ้านเท่าแก่เนี่ยมันตรงสี่แยกเลยมาหน่อยเดียวเอง พอสี่แยกใช่ไหมเลยมานิดนึงพอสามแยกไฟแดงตรงมาจะมีสายสี่แยกแล้วก็เลยมาหน่อยนึงแล้วที่ตรงนั้นมันเฉลียงหน่อยนึง ที่เลยไม่ที่เก็บเงินเอาไปห้อยไปเดี๋ยวไปห้อยตอนเช้า9:09 น.นะถ้ากลับบ้าน เอาไป ขายหรือไง คู่กันป่ะสองมือสองมือ เดี๋ยวตังค์ไว้วางไว้วางไว้ไม่เป็นไร เนี่ยขายได้เลยนะเนี่ย ไม่เกินเดือนครึ่งเนี้ยขายเท่าไหร่อ่ะ ที่ไหนอ่ะ กี่ไร่ พันเท่าไหร่ ไม่ถึงมั้ง ต้องไปให้อาจารย์อื่นเสก ที่มันไม่ถึง เจ้าที่ไม่ถึงอย่างนี้ต้องตายแล้วให้ลูกเขยขายไว้กิน จำไว้นะ บางคนสวยจะตายห่า นี่บางคนสวยจะตายแต่ง 4,000 มันไม่ได้ ใครของที่ใครอ่ะ มันไม่ได้หรอกถ้ามันเอาจะขายจริงให้เจ้าของมาเลย มาหาอาจารย์แห้วเนี่ย แต่มันมาไม่ได้ก็ไม่ต้องขายมันหรอก อ้าว อาจารย์บอกให้เลยเนี่ยถ้าที่แปลงเนี้ยขายได้ 1,800 ล้านมาด่าอาจารย์ทุบสำนักอาจารย์แห้วทิ้งเลย กูให้ทุบเลยเนี่ย มึงเอาแมคโครมาทุบเลยกูให้มาทุบเลยเนี่ย นี่ตายแล้วเนี่ยเอาไว้ลูกเขยแดก ก็ไว้ลูกเขยกินไงตัวเองก็ไม่ได้ใช้ ก็ไอ้ที่ไม่ใช่ไม่ได้พูดหมายถึงว่าที่แปลงเนี้ยมันอยู่แค่ 1,300 กว่าล้าน ถ้า 1,800 ต้องไว้ให้ลูกเขยไว้กิน แกก็ตายเป็นผีไปซะเจ้าของอ่ะ ก็เฝ้ามานานอ่ะเฝ้ามาให้เขากินไงล่ะ บางคนเนี่ยไม่ได้เช่าเลยนะดูนี่เครื่องเพชรใส่เริ่มเลยไม่ได้เอาไว้ในตู้ ไว้ให้ลูกสะใภ้ใส่ มันก็ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยเสียเวลา บางคนบอกอาจารย์เจ้าของมาไม่ได้ก็ไม่อะไรอาจารย์เป็นคนทำให้ในกรุงเทพขายทั้งนั้นนะสุทธิสาร ดินแดงทองหล่อ อาจารย์เฮลทั้งนั้นเนี่ยขายกันเนี่ย เสก 4,000 ล้านก็ขายเจ้าของตั้งไว้ 4,000 ล้าน บอกพี่แปลงเนี้ยได้ 3,200 ล้านถ้าเจ้าทีไม่เจ้าของไม่เอาก็แล้วแต่4 คน ใครไปขาย ไหนคนนั้นสวยจะตายก็ยังบอกอยู่ข้างในมันได้แค่ 4,000 1,300 ล้านแน่ถ้าอย่างนั้นนะไม่ได้หรอก ในประเทศไทยมีเศรษฐีกี่คน บางคนก็นึกว่าเขาซื้อบางคนมาบอกเขาเอาใครนะ โอ้ เหมือนบางคนมาบอกอาจารย์แห้วขายที่ให้ต่างประเทศ ต่างประเทศอะไรยังเขียนภาษาอังกฤษไม่ออกอาจารย์ไปต่างประเทศบ่อยจะตาย ยังเขียนคำว่าเยสไม่ถูกเลยเยสยังใช้คำว่าบีอยู่เลยมันจะใช่หรอ มันไม่ใช่อย่างนี้มันขายไม่ได้หรอกแล้วที่แปลงนี้เขาแบ่งต้อง8 คน8 ส่วน และทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางเล็กแล้วก็ยาวมาทางนี้ ที่เย็นใครไม่เชื่อลองไปดูดิ แล้วมีโรงอะไรเก่าๆก็ไม่รู้ เหมือนโรงเก่าๆโรงอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นตอนนี้บริษัท
ก็ใช่ดิแต่เข้าแต่เขาไม่เอาเขาบอก เขาไม่ซื้อ เขาก็แค่นี้ถ้าเกิดวันไหนเลิกเขาก็ไปย้ายไปตรงอื่น ใช่เขาไม่ได้เอาอะราคา โอ้ เอา บางคนนะไม่เอาเขาให้เนี่ยดูดิเขาถูกชะตานาฬิกาเรือนนี้ เขาให้1,000 ล้านบอกไม่เอาจะเอา1,800โอ้ พอนาฬิกาล้านเสียเหลือ100 กว่าบาท ไม่เอาเหมือนศาลเจ้านี่มีเงิน 3,000 บาทต้องให้สวรรค์เขาให้สร้าง อาจารย์ดูดวงมันตั้งแต่8 ขวบนี่สร้าง10,000 กว่าล้านนะที่เนี่ย ที่แกนั่งอยู่ชั้นละ7 ไร่3 ชั้นน่ะ นี่ไม่ใช่ทำนานะทำนา7 ไร่ก็ท่วมแล้วนี่ทำนาหินอ่อนทำนาหินแกรนิตเหล็กเลิกไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่นแล้วนี่หน้าเหมือนแม่ตาไปทางเตี่ยทางพ่อ วิ่งเสียเปล่าแต่เจ้าของมาดูเลยแต่เจ้าของมาเนี่ยมาเลย ดูแป๊บเดียวเนี่ยใหญ่เนี่ยเช้ามาอย่าพูดชอบพูดอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ ไม่ได้เรื่อง บางคนสักยันต์ไม่ได้ลงของอ่ะต่างก็ไปสีไม่อยู่ได้นะเหมือนบ้านคนไม่มีใครอยู่อ่ะเหมือนศาลเจ้าไม่มีใครอยู่ลองดิ ขี้ยามาแอบสูบยากันเต็มไปหมด แกเปลี่ยนชื่อไปยัง ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกแก เวลาไปงานศพแกต้องกินข้าวงานศพแกไม่ค่อยกิน เนี่ย แกไม่ค่อยกินอ่ะ เดี๋ยวต่อไปแกต้องตายใครจะกินอ่ะ บุญงานศพมันมากอ่ะ บางคนบอกไม่จะเป็นแล้วอาจารย์ผมให้ร่างโรงพยาบาลไปแล้ว พอตายจริงติดเชื้อในกระแสเลือดงานเข้ามึงงานเนี้ย เนี่ยแถวนี้ก็มีดีใจจะตาย ให้ร่างเขาไป40 ปีบอกไม่ไปงานศพใครไม่ไปสวดพิธรรมพอตายจริงไม่มีใครเลย ก็ติดเชื้อในกระแสเลือดอ่ะ แล้วตัวเองไม่เคยไปสวดพิธรรมเขาไม่เคยไปให้พวงหรีดเขา ใครก็จะไปเล่า ใครจะไป มีลูกสาวไม่เคยไปหลังน้ำครูบ่าวสาวก็เลยเงี้ยแล้วลูกตัวเองแต่งงานมีอยู่3 คนน่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวคงดีใจมั้ง มันไม่ได้ บางคนทำบุญผิดน่ะก็ไม่ได้หรอก มันไม่ได้อย่างที่เราคิดนะ เนี่ยเอาแกไปทำสิ นี่มันก็มีไม่เยอะละแกก็ไปสวดหน่อยสิเงินมันอยู่บนสวรรค์นะเขาจะให้ใครศาลเจ้าเนี่ย หลวงพ่อที่เขาเสียมรณภาพอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยเขาสร้างเป็นพันล้านน่ะ เขาเลี้ยงหมูเลี้ยงช้างเปล่าเขาไม่ได้เลี้ยงต้องให้สวรรค์เขาให้ ทองอยู่ในคอพวกแกเนี่ยอาจารย์เหี้ยวด้วย สามารถเดินออกจากคอแกได้เดินจากอาจารย์เหี้ยวได้ด้วยลองทำไม่ดีสิเขาก็ไปอ่ะ ลองนี่ พ่อแม่ไม่ดีเดี๋ยวลูกก็หนีหมดมันมีค่าทั้งนั้นอ่ะอะไรที่มีค่ามีขาหมด เนี่ยเสื้อไอ้นี่ขายบาทเดียวก็มีค่าขายได้ ก็ต้องไปศึกษาดิ อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งอ่ะ บางคนไม่เอาพี่เอาน้องอ่ะเวลาเราตายนะใครร้องไห้คนตายนะร้องไห้มากที่สุด และคนที่ร้องไห้จากคนตายมาคือพี่น้องแกนี่เนี่ยที่ว่าเกลียดกันนักหนาน่ะ และทำบุญให้คนตายนะที่ก็พี่น้องแกเนี่ยไม่มีใครมาแล้วเมียก็หาผัวใหม่ เนี่ยมีคนมาหาอาจารย์เยอะแยะผัวตายเนี่ย อาจารย์มาช่วยพรมน้ำมนต์ให้หน่อยกลัววิญญาณผัวกวน ตอแหลขึ้นมาเชียเยี่ยมเนี่ย ผัวทิ้งไว้ตั้ง100 ล้านมึงยังกวนมึงเหรอ
ไปต้องไป
เสื้อผ้าผัวเก็บเผาหมดแต่ทองไม่เผาอีเนี่ยฉลาด มาลองกูไม่ได้วุ่นวายอะไรเนี่ยสำนักอาจารย์อยู่ในป่า ไม่ได้สำนักใหญ่เนี่ยเอาขอให้แกรวยแล้วกันเพราะนี่แกก็มีไม่เยอะหรอกเบ็ดเสร็จก็แค่2.7 ล้านที่แกจะใช้ด่วนๆแล้วแกมีหนี้แอบอะไรก็ไม่รู้ เราดวงชาตระกูลแกชอบเป็นหนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ยุกเจ๊กยุกเจ๊กเป็นหนี้อีกแหละเป็นหนี้อะไรไม่รู้เป็นนู่นนี่ ไปเอามาจนได้อะ เอาขอให้หมดหนี้แล้วกัน แล้วลูกแกมีกี่คนอ่ะ
สอง
ไอ้คน